สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงอากูลิฟวิ่งนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของประตูนะครับอันนี้จะเป็นประตูของห้องคอนโดแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ไปคุยในส่วนของเรื่องตัวประตูนะครับเราจะมาคุยในส่วนของตัวนี้ครับ นี่ จะเป็นโช๊คของประตูนะครับผมซึ่ง จะเป็นของยี่ห้อ Hafele ทีนี้เนี่ยใครที่ทำประตูแล้วทำติดโช๊คแบบนี้นะครับบางทีเราจะเกิดปัญหาในการที่ว่าเฮ้ยประตูมัน โช๊คเนี่ยมันเคลื่อนที่แบบเฮ้ยทำไมประตูมันหนักจังหรือประตูมันเร็วไปสวิงเร็วไปอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในการปรับทีนี้เดี๋ยวผมบอกข้อดีของตัว โช๊คตัวนี้ก่อนว่าเราติดตั้งตัวนี้แล้วเนี่ยมันดียังไงนะครับ โช๊คตัวนี้เนี่ยครับมันจะช่วยในการเปิดประตูของเรา สมมติเราเปิดประตูออกมาเราสามารถทำให้ประตูมันล็อกได้ครับ นี่ ประตูมันสามารถล็อกแบบนี้ได้ก็จะมีประโยชน์ในจุดที่ว่าสมมุติเวลาเราจะยกของเข้าห้องยกของออกจากห้องเนี่ยเราสามารถเปิดประตูค้างไว้ได้เลยไม่ต้องมานั่งเปิดเปิดปิดปิดนะครับก็อันนี้จะเป็นข้อดีของเขาแล้วก็สมมุติเวลาเราเปิดประตูแล้วเราออกจากห้องนะครับ อันนี้เราเดินก่อนสมมติเราออกจากห้องหรือเราเข้ามาในห้องเราก็สามารถปล่อยประตูให้มันปิดเองได้ นี่ครับ นี่คือข้อดีของโช๊คนะครับผมทีนี้เนี่ยที่ผมจะมา บอกกันนะครับก็คือ ความเร็วของโช๊คตัวนี้ครับนี่สมมติเราเปิดแล้วก็ปิดไปอันนี้ครับอันนี้ผมตั้งให้มันเป็นแบบระยะแบบ พอดีพอดีแล้วในจุดที่ผมชอบแล้วเพราะว่าถ้าเกิดมัน หนักเกินไปนะครับมันจะดีดแรงมันจะฟืบเข้าไปเลยแล้วประตูจะปิดดังปึ้ง นะครับหรือว่า ผมอธิบายผิดคือถ้าเกิดมันหนักไปเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าประตูมันจะปิดช้า นะครับมันจะค่อยๆปิดมันจะช้าแล้วรู้สึกว่า ไม่ทันใจหรือว่าอาจจะมีลมหรือฝุ่นเข้ามาจากภายนอกได้นะครับแต่ถ้าเกิดประตูมันเร็วไปเนี่ยบางทีมันจะฟืดเข้าไปเลยอย่างนี้ แล้วก็เร็วไปอาจจะหนีบเราหรือว่า ปิดประตูเสียงดังปึ้งได้นะครับผมอันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ ไขตัวโช๊คนะครับปรับตัวโช๊คให้เข้าสู่สมดุลในจุดที่เรา ชอบหรือเหมาะสมสำหรับเรานะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่า วิธีการทำยังไงก็อันนี้ผมสูงไม่ถึงนะครับก็ต้องใช้เก้าอี้ แล้วก็ตัวที่สามารถไขมันได้เนี่ยก็คือจะเป็นไขควงใช้ไขควงอะไรก็ได้ครับเป็นแบบ หัวแบบนี้ครับ เป็นหัวแบบเป็นแบนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปไขให้ดูนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นรางโช๊คนะครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวยึดระหว่างโช๊คกับเครื่องตัวนี้นะครับที่ติดกับประตูอันนี้ของยี่ห้อ Hafele นะครับนี่ ความลับก็คือเราสามารถเลื่อนไอตัวแผ่นตัวเนี้ย ออกมาได้นะครับแล้วก็จุดเนี้ย ไขควงตกครับ ขอโทษด้วยครับ เรามาดูกันต่อนะครับก็คือจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ไข นี่ฮะจะเห็นว่าลูกศรเนี่ยหมุนไปทางขวานะครับ ตามเข็มนาฬิกามันจะเป็นแบบทำให้มันช้าลงนี่ครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับแล้วก็หมุนไปทางซ้ายเนี่ยครับผม หมุนทางซ้ายอย่างนี้นะครับลูกศรทางนี้ ทวนเข็มนะครับมันจะทำให้ประตูเนี่ยโช้คเนี่ยทำงานเร็วขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเป็นสโลว์เนี่ยจะเป็นยังไงนี่เราก็ใช้ไขควงหัวแบนนะครับ นี่แล้วก็หมุนนะครับ อันนี้ผมปรับให้มันสโลว์นะครับ ประตูมันจะหนักแล้วมันจะช้าขึ้นครับ ผมปรับให้มันระดับหนึ่ง พอเราปรับเสร็จปุ๊บเราก็ลองไปเปิดประตูปิดดูนะครับว่ามันจะช้าแบบไหนเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู เมื่อกี้ผมปรับให้มันช้านะครับเดี๋ยวดูว่ามันช้าลงไหม นี่แทบไม่ไปเลยนะครับผมปรับให้มันช้ามาก ก็คือประตูแทบจะไม่ไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมปรับดูใหม่ปรับให้มันเร็วขึ้นนะครับ จริงๆไม่ต้องใช้เก้าอี้ก็ได้นะครับ ผมก็ปรับ แต่สำหรับถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับผม อยากจะปรับเองนะครับก็แค่มีเก้าอี้กับตัวไขควงเนี่ยเราก็สามารถปรับได้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียก พี่ช่าง ที่รปภ.ขึ้นมาปรับให้นะครับ อันนี้ผมปรับให้เร็วขึ้นนะครับนี่ เห็นไหมครับจะสังเกตว่าประตูมันจะปิดเร็วมาก นี่ครับ มันจะเร็วตอนแรกแล้วพอถ้ามันเร็วบางทีเราเกิดอุบัติเหตุได้ว่าแบบประตูหนีบประตูชนนะครับหรือว่าประตูชนของเนี่ยมันก็เสียหายนะครับ เราก็จะปรับให้มันแบบสมดุลก็คือหมุนทั้งสองฝั่งนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งมา เมื่อกี้ผมปรับแบบช้าให้ดูแล้วนะครับช้านี่คือประตูเหมือนไม่เคลื่อนเลย เมื่อกี้เราเร็วไปนะครับเราก็หมุนให้มันช้าลง หมุนทั้งสองฝั่งนะครับ มันจะมีบอกของแต่ละอันด้วยนะครับ อันนี้มันอ่านว่า latching นะครับอันนี้ closing นะครับ เดี๋ยวผมลองปรับให้มันพอดีพอดีกัน เดี๋ยวเรามาดูใหม่ครับ นี่ผมว่ามันยังไวเร็วไปหน่อยนึง ช้ เลย
ไหนเนี่ย
นี่ผมว่าอันนี้เป็นระดับที่โอเคแล้ว ก็ปิดในระดับที่แบบผมแบบใช้งานแล้วประมาณนี้ผมว่า เหมาะกับผมแล้วนะครับก็ประมาณนี้ โอเคก็ พอปิดแล้วเนี่ย พอปิดได้โอเคเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาตรงนี้ด้วยนะครับ ก็แค่นี้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการปรับความเร็วแล้วก็ความช้าของตัวโช๊คนะครับที่เอาไว้สำหรับกับติดกับประตูนะครับก็เป็นข้อดีของโช๊คที่ถ้าเกิดใครทำบ้านทำห้องใหม่หรือว่าต้องการที่จะใช้โช๊คแบบนี้ก็ลองไปหาได้ผมว่าที่โฮมโปรหรือว่าที่ซื้อของ ช่างของอะไรเงี้ยที่แต่งบ้านก็น่าจะมีตัวนี้นะครับก็ ลองไปทำดูกันได้นะครับเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่ผมเอามาแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับผมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
คนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ
Kick.